กดละ
กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและกะสบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสู่ทุกคนเนาะ กะวันนี้บ่าวญ้อกะมาเปิดกล้องอยู่ที่ ริมแม่น้ำโขงนะอยู่ที่ สักการะสถาน พระมารดาแห่งมรณะสักขีแห่งสองคอนนะก็คือบ้านสองคอนนี่แหละเดี๋ยวบ่าวญ้อจะพาพี่น้องเบิ่งริมน้ำโขงก่อนนะ อันนี้คือแม่น้ำโขงนะอันบ่าวญ้อยืนอยู่นี่คืออยู่ ฝั่งไทยเนาะฝั่งบ้านสองคอนหรือว่า ติดๆกับแก่งกระเบาเนาะพี่น้องที่อยู่ฝั่งพุ้นก็คือเป็นพี่น้องฝั่งลาวเนาะ เห็นขาวๆนะก็คือเป็นเรือหากินแน่อย่างแน่นะแล้วก็เป็นเนินดินทรายนะ อันนี้คือเป็นแถวบ้านสองคอนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวญ้อก็ได้มาเที่ยวเนาะทางนี้สิเป็นวัดบ้านสองคอนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวญ้อสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งจักหน่อยก่อนเนาะ อันนี้คือแม่น้ำโขง นี่เด้อนี่เด้อ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปวิถี นวัต วิถีบ้านสองคอนเนาะพี่น้องอันนี้ มาเบิ่งนำกันเนาะนี่ วิวแม่น้ำโขง งามนะ บ่เห็นพญานาคขึ้นมาบ่เนาะ เดี๋ยวที่พาพี่น้องครับไปเบิ่งอยู่ ในโบสถ์หรือว่าอยู่ที่วัดบ้านสองคอน หรือเป็นเขาเอิ้นว่าสักการะสถานพระมารดาแห่ง มรณะสักขีแห่งสองคอนหรือว่าแห่งประเทศไทยเนาะ เดี๋ยวบ่าวญ้อสิพาพี่น้องครับไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ สุดสยาม สวนบุญญราศี เบิ่งวิวแม่น้ำโขง ปาดกว้างขนาดเลย ตกลงไปนี่ตายอยู่ปะ ฮะ <laughs> ตกลงไปมันสิตายอยู่ปะ บ่เหลือบ่
กูย้านกูบ่ได้
เบิ่งเด็กน้อยนั่งซิงซ่าพุ่นว่า <laughs> เห็นต้นบักหุ่งบ่พี่น้องงามงามสองต้นนะต้นบักหุ่งฮะ งามอีหลีได้ งามหลายงามหลาย ฝั่งพุ้นเป็นฝั่งพี่น้องสปป.ลาว มีแต่ต้นไม้อุดมสมบูรณ์เด้ วันนี้บ่าวญ้อได้มาถึงริมแม่น้ำโขง ฝั่งทางพุ้นสิเป็นฝั่งของสะหวันนะเขตนะ สปป.ลาวแหละพี่น้องเอ้ย ไผอยู่ทางพุ้นก็สามารถคอมเมนต์มาหาบ่าวญ้อได้เด้อ บ้านตรงข้ามฝั่งที่บ่าวญ้ออยู่นี่มันคือบ้านหยังนะ ส่วนฝั่งที่บ่าวญ้ออยู่คือบ้านสองคอนเด้ ทางพุ้นเป็นบ้านหยัง คันไผอยู่ทางพุ้นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกบ่าวญ้อใต้คลิปได้เด้อ อันนี้ก็เป็นทางบันไดขึ้นจากริมโขงเนาะ อันนี้เป็นสวนดอกไม้ อันนี้เพิ่นว่า ป้ายเพิ่นว่า สุดสยามแอทวัดสองคอนนะ เพิ่นเฮ็ดป้ายบักงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้นบักหุ่งสองต้นน่ะก็ต้นงามๆ เห็นบ่ นี่บักหุ่งสองต้นนี่งามขนาดเลย มื้อนี้บ่าวญ้อก็ได้มีโอกาสแล้ว หลายสิบปีแล้วที่บ่าวญ้อบ่ได้มาเส้นนี้เนาะ ตั้งแต่บ่าวญ้อยังอยู่บ้านนะ หลายปีแล้ว อันนี้เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งมุมสูงต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบริเวณเนาะ บริเวณรอบๆโบสถ์นะ นี่คือเป็นโบสถ์ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ นี่บ่าวญ้อเข้ามาอยู่ในบริเวณโบสถ์แล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งของเก่าประจำโบสถ์หลังนี้ ตอนนั้นที่ว่ามีซิสเตอร์ที่อยู่ที่นี่ ซิสเตอร์เก่าแก่นะ เป็นยุ้งฉางเก่าแต่สมัยโบราณเนาะ ให้พี่น้องมาเบิ่งเนาะ อันนี้คือเป็นป้าย ฐานศาสนาและวัฒนธรรมวัดสองคอนเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่หลายเติบเนาะ ตั้งแต่บ่าวญ้อมาเส้นนี้ถือบ่มีเนาะ อันนี้คือเป็นยุ้งฉางหรือว่าเล้าข้าวนี่เนาะ เป็นเล้าข้าวเด้อ อันนี้เด้อ เล้าข้าว เพิ่นบ่ให้เข้าไปแล้วล่ะพี่น้อง มีเกวียนนะ มีครกตำข้าว มีเกวียนงัวลากเนาะ อันนี้เป็นเล้าข้าว ส่วนนี้เป็นบ้านพักซิสเตอร์ ในยุคก่อนนะ ในสมัยนั้นเนาะ ในสมัยที่ทางบ้านถูกชาวบ้านที่นับถือศาสนาคริสต์โรมันนิกายโรมันคาทอลิกเนาะ ถูกเบียดเบียนนะ ซิสเตอร์จะพักอยู่ที่นี่เนาะ บ้านมาลาตีเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบ้านดั้งเดิม เป็นบ้านไม้และยุ้งข้าว ทรงพื้นบ้านตั้งแต่เมื่อครั้งมาลาตียังมีชีวิต และพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น ได้แก่คุณแม่อักเนสเตอร์ลูเซีย และแม่พุทธาพร้อมกับเด็กๆ รำลึกถึงการดำรงชีวิตที่เรียบง่ายของบุญราศี ด้วยอุปกรณ์เครื่องใช้แบบวิถีชาวบ้านอยู่ในบ้านมาลาตีหลังนี้นะ ก็ที่มีหนึ่งบ้านหลังนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นเนาะ มีหยังแน่เนาะ พี่น้องมาเบิ่งเนาะ ข้างบนเนาะ สิมีพี่น้องสิเห็นเนาะ สิมีอุน้ำ มีไหปลาแดก มีข้องนะ เอาไว้ใส่ปลา เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้แม่น้ำโขงเนาะ เพิ่นก็เอาไปใส่ปลา หาปลานะ อันนี้ก็มีอุน้ำ เวลาแขกไปไทยมานะ แขกไปไทยมา เพิ่นก็สิมีน้ำกินอยู่ ก่อนสิขึ้นเฮือนเนาะ อันนี้ก็เขาเอิ้นหยังนะ เอิ้นกี่เนาะ กี่ต่ำผ้าตัวนี้นะ กี่ทอผ้าหรือว่าฮูกต่ำผ้าเนาะ อันนี้คือเป็นกี่ต่ำผ้าเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้บ่าวญ้อสิพาเข้าไปเบิ่งในสถานที่เพิ่นเก็บอัฐิหรือว่ากระดูกของบุญราศี แต่ว่าเข้าไปตรงนั้นบ่าวญ้อสิบ่สามารถเว้าได้ เพราะว่ามันเพิ่นห้ามมีเสียงรบกวนเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เหยียบลงนอนลง ลงปั้น เผาแล้วเหลือ
มีชื่อ มาลีโพทอง มาลีอาโพม่วงเลย นี่ก็ มีที่งานทำไปด้วย ฉีดร่วงเลย ส่ง
แล้ว
ชื่อทางที่
อยู่ตรงหญ้า
พยายาม
ไม่ขอดูรูปเก่า
อันนี้คือเป็นประตูเข้าโบสถ์นะ ก็คือเขาจะเขียนว่า สักการสถานพระมารดาแห่งมรณะสักขีแห่งประเทศไทยเนาะ ก็จะเป็นมีรูปคุณพ่อ2องค์ แล้วก็ มีครูคำสอน1องค์นะพี่น้องนะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าวัดนะ หน้าวัด อันนี้ก็คือเป็นบริเวณวัดนะ บริเวณสักการสถานพระมารดาแห่งมรณะสักขีแห่งประเทศไทยเนาะ อันนี้คือบริเวณวัดนะ จะเป็นต้นไม้รอบๆเนาะ เราจะพาพี่น้องไปดูหอระฆัง ซึ่งเวลาตอนเช้าเที่ยงเย็นนะ ก็จะมีเสียงระฆังนี่ก็คืออยู่ บ่าวญ้ออยู่รอบๆเนาะ อยู่ข้างๆเนาะ อยู่ข้างๆ นี่เนาะ ข้างในก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ตรงที่ เข้า กับคารวะ พระธาตุของบุญญราศีทั้งเจ็ดแห่งสองคอนนั้นเนาะ ที่พี่น้องเห็นตั้งอยู่นี้เนาะ ก็จะเป็นเขาเรียก ฝาแก้บาปเด้อพี่น้องหรือว่า ตรงที่เฮามาสารภาพบาปกับ คุณพ่อหรือบาทหลวงเนาะ อันนี้ก็คือเป็นหอระฆังนะ ระฆังจะมีอยู่ ทั้งหมด จังหน่วยเนาะอันนี้คือบ่าวญ้อถ่ายข้างๆเดี๋ยวสิไปเบิ่งให้ใหม่เนาะ นี่ ข้างนอกก็สิเป็นแบบนี้นะมีต้นไม้หลายต้นไม้เนาะหลาย หลายขนาดนะสวยเป็นภาพที่สวยงามเนาะ ระฆังสิมีอยู่4หน่วยเนาะพี่น้องเนาะ จะมี1 2 3 4เนาะ นี่นะ นี่คือหอระฆังเลยพี่น้องเด้อ